ตากระสุนยางกระสุนจริงยิงไปที่เรียบร้อยแล้วตำรวจทำระเบิดตกใส่พวกเดียวกัน ตำรวจทำระเบิดตกใส่พวกเดียวกันขอให้พี่ไปสู่ที่ที่มีความสุขเจ็บ เจ็บและเสีย มีทั้งเจ็บและเสีย เจ็บเราก็เป็นห่วง เสียเราก็ส่งความปรารถนาดีไปยังผู้วายชน
ครับ
เขาทำหน้าที่ตามคำสั่งที่พวกช่อชัยพฤกษ์สั่งให้ทำ
พวกนั้นแหละต้องรับผิดชอบ
นะ ตำรวจมาวันนี้ในชุดชุดดำ จราจนคุมหัวสีดำใส่แว่นสีดำแต่ใส่รองเท้าผ้าใบ
เออ
ใส่รองเท้าผ้าใบมีอาวุธปืนครบมีปืนยาวปืนเล็กปืนสั้นและปืนใหญ่ปืนอาก้า แล้วตำรวจก็ระดมรื้อเต็นท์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 จนกระทั่งตอนนี้อีกไม่กี่คืบจะถึงเต็นท์ของพ่อท่านโพธิรักษ์
เป็น
พ่อท่านก็นั่งเฉยๆรอให้ตำรวจมา
แล้วเทศ
ในระหว่างที่รื้อนั้นเนี่ยก็จับแกนนำอาจารย์สมเกียรติพงษ์ไพบูลย์ถูกจับไปแล้วหมอระวีพี่ทศพลไปก่อนแล้ว
ตรงนั้นที่หน้าปตทกระทรวงพลังงาน
ค่ะปตท เมื่อเช้านี้หมอระวีบอกว่ากำลังรอมีน้อยถอยดีกว่าไม่อยากให้ปะทะก็ยอมถูกจับไป
ครับ ครับ ครับ
อาจารย์สมเกียรติก็ไม่ขัดขืนถูกจับไปอาจจะว่าท่านไม่สบายนะ
ครับ มีโรคประจำตัวครับ
ใช่ท่านจะขัดขืนฝืนอะไรก็ไม่ได้แล้วส่วนทางด้านอันนี้ด้านกองทัพธรรมด้านของลุงกำนันอยู่หน้ากระทรวงศึกษา
ครับ
ใกล้ๆกันคือบชนใกล้ รูปตำรวจล้อมด้านบชนลานรูปไว้แล้วแล้วก็ล้อมด้านผ่านฟ้าไว้แล้ว
ครับ
ดังนั้นลุงกำนันเวลานี้ตกอยู่ภายใต้วงล้อม ตกอยู่
โดยมีลุงกำนันนั่งดูอยู่อย่างเยือกเย็น
กินกาแฟ
กินกาแฟไป
และไอติมด้วย
ดูไป
นั่งกินไอติมด้วยแล้วก็บอกกับว่า เขาไม่
<laughs>
เพราะเดี๋ยวเป็นหวานหวานเยอะนั่งกินไอติมปรากฏว่ากล้องมันจับได้ไง
เออ ครับ ว่ากินไอติม
แทนเลยโทรบอกพ่อหยุดเดี๋ยวนี้ ขณะเดียวกันแทนอยู่อีกจุดหนึ่งก็มีกระสุนปลิวมาตกปึ้ง ยิงมาโดนเจ้าหน้าที่คนหนึ่งซึ่งนั่งติดกับน้องแทนบาดเจ็บไม่สาหัสนำส่งโรงพยาบาลตอนนี้กปปส
ครับ
ลุงกำนันและหลานลุงทั้งหมดน้องเข็มก็มีเอกนัทพี่ขิงก็มีสาวๆน้องพลัมก็มี
ครับ
น้องแทนก็มีลูกหลานทั้งหมดรวมทั้งลูกน้องในกปปส ทีมงานทั้งหมด